คือคนที่เกิดวันจันทร์เดือนกุมภาเป็นยังไงบ้างอาจารย์
ครับผม วันจันทร์ได้อะไรมาวันจันทร์ในไพ่กินเก่งน้ำหนักขึ้นเพราะนั่นคือชาววันจันทร์ในช่วงของเดือนนี้นะฮะจะมีเกณฑ์กินเก่งครับ
เป็นยังไงคะอาจารย์โอม กินเก่ง
กินเก่งน้ำหนักขึ้นแน่นอนนะฮะแล้วก็ชาววันจันทร์ในช่วงนี้คุณจะมีเกณฑ์ที่จะได้เกี่ยวกับ
อืม
Family ครอบครัว
อ๋อยังไงคะ
ก็คือคุณจะได้ไปพบปะเจอครอบครัวอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับด้านงานตรุษจีนก็ได้นะครับเจอญาติพี่น้องครอบครัว
อ๋อ อ๋อ
Family นี่มาเจอกัน
อ่า
หรือไม่ก็ไปกินข้าวไปดูหนังฟังเพลงนะฮะเน้นเรื่องครอบครัว
อื
พ่อแม่ลูกนะฮะพี่ป้าน้าอานะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องเกี่ยวกับด้านการไปสังสรรค์พบปะคนนะฮะตรงนี้ช่วงนี้ก็จะไปอยู่กับคนเยอะๆพบปะคนมากๆอะไรประมาณนี้นะฮะตรงนี้นะแต่เน้นในเรื่อง
ม อ๋อ อืม
Family และครอบครัวแล้วก็กลุ่มญาติมิตร
อ๋อ ใช่ค่ะ
หรือเพื่อนฝูงก็ได้ประมาณนี้นะฮะถ้าเป็นในเรื่องการงานเนี่ยชาววันจันทร์จะโดดเด่นกับธุรกิจส่วนตัวมากกว่า
อืม
โดยเฉพาะธุรกิจที่ทำกับครอบครัวอาจจะทำกับคนรักทำกับ
อ๋อ ค่ะ
พ่อแม่พี่น้องหรือไม่ก็
อืม
พี่ป้าน้าอาวงศาคณาญาติเป็นธุรกิจกงสี
ค่ะ
อาจจะโดดเด่นเป็นพิเศษประมาณนี้นะฮะถ้าเป็นในเรื่องเงินปีนี้จะเกี่ยวช่วงเดือนนี้จะเกี่ยวกับเรื่องบ้านที่อยู่อาศัย
ค่ะ อื
ทำบ้านต่อเติมบ้าน
ม อืม
ซื้อขายบ้าน ตกแต่งบ้าน
อ่าดูแลบ้าน
ซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้าน
ค่ะ
ในเรื่องเงินจะมีเกณฑ์เสียเงินไปกับทางด้านนี้
อืม
นะครับตรงนี้ส่วนถ้าเป็นในเรื่องความรักก็เน้นเรื่องเกี่ยวกับครอบครัว
ค่ะ
ชาววันจันทร์ในช่วงเดือนนี้คุณจะพร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัวคุณอาจจะกินข้าวนากันก็ได้นะครับช่วงนี้ช่วงไถนาเสร็จแล้วช่วงนี้นะก็จะมีเกณฑ์ไปกินข้าวนาไปนั่งกินข้าวแลงกันไปกินข้าวป่ากันก็ได้
อืม อืม อืม
ประมาณนี้สำหรับ
เป็นกิจกรรมดีๆอ่า
ชาววันจันทร์อะไรประมาณนี้นะฮะ
ก็ถือว่าวันจันทร์ลงตัวได้ดีนะอาจารย์โอม
ใช่แต่ถ้าเป็นไลฟ์สไตล์ก็ช่วงนี้ก็จะรักสวยรักงาม
อืม
ลดน้ำหนักขึ้นขัดสีฉวีวรรณ
อ่า
รูปร่างหน้าตาตัวเอง
หันกลับมาดูแลตนเอง
อะไรประมาณนั้นก็ได้นะครับตรงนี้นะฮะถ้าเป็นธุรกิจเกี่ยวกับความสวยความงามก็จะโดดเด่นสำหรับชาววันจันทร์
โอเค
อ่ะนี่ครับผม
ยินดีด้วย